ร่วมกับทางตำรวจภูธรจังหวัด มุกดาหารนะครับ ในการตรวจสอบ การลักลอบโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับหรือ เอ็น ที ว่ามีเหตุอันควรสงสัย ในการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตผิดปกตินะครับ เราก็ตรวจสอบ ว่า มีรายละเอียดอย่างไรก็เจอสายไฟเบอร์ออปติกขนาดใหญ่ เก้าสิบหก ทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ เข้ามาสู่ตู้ โอ ดี เอฟ หรือว่า Optical Distribution Frame หรือตู้ชุมสายอินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนที่จะลากขึ้นสะพาน นะครับ ข้ามไปฝั่งฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งระยะสะพานนั้นก็เป็นที่ทราบแล้วว่ามียาวถึง สามจุดหก กิโลเมตร ในกรณีที่ลากจากบ้านเช่านะครับ มาจนถึงตู้ โอ ดี เอฟ เนี่ยเป็นระยะ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร จากนั้นเนี่ยตรงนั้นน่าจะซบเซาลงบ้างนะครับ เป็นที่คาดการณ์และผมก็ได้มีโอกาสคุยกับทาง หัวหน้าตรวจคนเข้าเมืองของประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับ น่าจะมาจากเหตุผลนี้นะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือเนี่ย
ประชาชนกับคนร้าย โดยวิธีการเรื่องการตัดเสาสัญญาณ สายเคเบิลและก็ซิม สำหรับวันนี้เป็นผมอย่างที่ท่านณัฐธรพูดครับเป็นการพบที่เป็นถือว่าเป็น ที่ชัดเจนมากที่สุดและค่อนข้างขนาดใหญ่ที่มีการ ลากสายเคเบิลข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน
ของตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับเราก็ได้ร่วมงานกันมารอบหนึ่งแล้วในห่วง สองถึงสาม เดือนนะครับรอบนี้ก็ได้ดำเนินการและก็จะดำเนินการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ผู้ประกอบการของเรา เฝ้ามอนิเตอร์ปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับสำหรับผู้ที่คิดจะทำไม่ดีในการเช่าใช้อินเทอร์เน็ตมาแล้วมาปล่อยสัญญาณออกไปนอกประเทศโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับเรา
ตัวนี้เก้าสิบหกคอ อันนี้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 ไม่ใช่จุดนั้น
ที่เห็น
ตั้งต้นเลย จี อันนี้สีเหลืองนี่เป็นท่ออะไรครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพวก
แต่ไม่ใช่สายเคเบิล
กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดไอ้สองเส้นฝั่งนู้นนะครับ กับท่อเหลือง
อาจจะเป็นสายไฟ
เอาเลยครับ เอาเลยครับพี่ เดี๋ยวไอ้ไม่ขาดขาดไม่ไม่ขาดไม่แย่เลย
โอเค เอาไว้หน่อย
โอเคครับ
อ่า ขาดขาดแล้วอีกนิดนึง โอ้ โอเค มีเป็นเขต
จริงหรือดันจริง ตอนใหญ่ๆไม่แน่เลย นั่นรถ ต้องดันไปเรื่อยๆครับ จริงเลย
ไปแล้ว
นี่สายตัวนี้มันลากไปถึงข้ามไปฝั่งนู้น
ข้ามครับตอนนี้เราใช้
ระยะทางเท่าไหร่
ตอนนี้เราใช้เอ่อเครื่องยิงแสง พิสูจน์ทราบว่ามันข้ามไปประมาณสักสี่ร้อยเมตร ประมาณสี่ร้อยเมตร
สะพานนี้ยาวเท่าไหร่
สะพานนี้ยาว หนึ่งจุดหก
ไม่ใช่ยาวยาวยาวเลยหนึ่งจุดหกกิโลไม่ใช่สะพาน
หนึ่งจุดหกกิโล ขึ้นสะพาน
เมื่อกี้ตรงตรงกลางสะพานนะครับยิงยิงย้อนกลับไปอะครับได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้ากิโล
หนึ่งจุดเก้าก็สี่
หนึ่งจุดเก้า
แล้วพออ่าแล้วพอยิง
กิโล กลมๆก็คือสี่กิโลสะพานนี้
ยิงย้อนกลับไปประมาณกลับไป
แต่หนึ่งจุดเก้านั้นไปที่ตู้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คอสะพาน
กลับไปตู้อ่า
หนึ่งจุดเก้า
อ่า
ไปที่ตู้
แล้วพอยิงสวนกลับไปได้อีกประมาณ
ไปที่หน้าด่าน
ตมรู้ตมตมน่าจะรู้
เจ็ดร้อยเมตร
ต่อมาออฟ
ไอ้ไอ้ออสไอ้ใจสะพานนี้ยาวเท่าไหร่วะ
สามกิโล
สามจุดหกกิโล
คอสะพานไปถึงคอสะพานฝั่งนู้นนะ ใช่ครับ อย่างอย่างท่ออันที่สองนี่ของใคร ของทางกรมทาง
ตรงนี้
มีมาตั้งดั้งเดิมเลย อันอันนี้คือเป็นมาดั้งเดิมตั้งแต่สะพาน
ตรงนี้ตั้งแต่
ถูกต้องอยู่แล้วอันนี้ถูกต้องแน่นอน
เอ็น ที
อันนี้เป็นท่อของเอ็น
เพราะว่า มาตั้งแต่
จี
ครับเอ็น
ตั้งต้นเลย
จี
เอ็น จี อันที่สีเหลืองนี่เป็นท่ออะไรครับ
เอ็น จี กับเอ็น จี แคป